สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาเจอกับพี่เอลิซาเบธนะคะ โตโต้คาร์สาขาเนติบัณฑิตนะคะ วันนี้มาเจอกับหนุ่มหล่ออีกหนึ่งท่านนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็สวยด้วยใช่ไหมคะ
สวยสวยดีกว่า
สวยสวยดีกว่านะคะแล้วก็วันนี้มาถามความรู้สึกของน้องเขาเลยว่าวันนี้มาที่โตโต้คาร์มาเป็นคนในครอบครัวของโตโต้คาร์รู้สึกยังไงบ้าง
<laughs>
แล้วประทับใจตรงไหน แล้วมาซื้อรถอะไรกับทางโตโต้คาร์นะคะ มาทำความรู้จักกับน้องเขาได้เลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ก็ สวัสดีครับ ชื่อชื่อกอล์ฟครับมา
น้องกอล์ฟมาซื้อ
มาจากแถวลาดพร้าวครับพอดีพอดีดูในในในเพจของ
มา โตโต้คาร์
ใช่ครับ
อ๋อรู้จักเอ่อโตโต้คาร์ก็คือมาจากในเพจรถยนต์มือสองโตโต้คาร์ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วน้องก๊อฟมาครั้งแรกใช่ไหมฮะ
มาครั้งแรกครับ
มาครั้งแรกก็ตัดสินใจซื้อเลย
ก็เห็นในรีวิวแล้วก็โอเครถรถสวยแล้วก็คุณภาพดีเป็นรถเกรดดีอะครับ
อ๋อ เป็นรถรุ่นไหนคะที่วันนี้ที่มาซื้อ
เป็น บี เอ็ม Series ห้าครับ
ซีรีส์ห้าสี
สีขาวครับ
ลองขับแล้ว
ลองขับแล้ว
รู้สึกว่าประทับใจ
รู้สึกว่าดีเหมือนรถใหม่เลย
อ๋อได้
<laughs> ครับ
มันตรงตามปกไหมฮะ
ตรงตรงตามปกครับ
ตรงตามปกเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็มาครั้งแรกตัดสินใจซื้อเลย จะมีโอกาสไหมคะ จะมาครั้งที่สองที่สามที่สี่
ก็เดี๋ยวถ้าซื้อไปแล้วอาจจะไม่มีโอกาสแต่อาจจะแนะนำเพื่อนให้นะครับว่าถ้าจะซื้อรถมือสองก็มาที่โตออโต้คาร์ครับ
โอ้น่ารักที่สุดเลย อันนี้ไม่ได้มีการเตรียมกันนะคะ
ไม่ได้เตรียมครับเพิ่งมาครั้งแรก
มาครั้งแรก <laughs> มาครั้งแรกนี่คุยเก่งกว่าเซลล์อีกนะคะ
<laughs> ครับ
แล้วถามนิดนึงค่ะ มานั่งได้สักระยะหนึ่งน้องกอล์ฟดูแล้วสถานที่ของโตโต้คาร์หรือว่าที่รองรับของกับทางลูกค้าหรือแม้การการพนักงานดูแลของคุณก๊อฟเนี่ย น้องก๊อฟคิดว่าน่าจะมี request หรือว่าให้ปรับปรุงอะไรตรงไหนบ้างไหมคะเพราะ
อ่าคือคือไปดูรถมาหลายที่นะครับอันนี้ไม่ได้อวยหรือว่าอะไรนะครับก็ก็โอเคที่นั่งจัดอ่าต่างๆก็เป็นสัดส่วนสำหรับลูกค้าคือแอร์เย็นสบายมีเพลงฟังเพราะๆมีน้ำดื่มให้กินนะครับคือไม่ต้องรออะไรที่มันร้อนๆนะครับ
อื ม มันรอที่มันร้อนๆนะคะ
อ่า อันนี้คือข้อดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าพนักงานทุกคนอัธยาศัยดีอะครับ
โอ้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ อยากได้คำชมแบบนี้แหละค่ะ
ครับ
แล้วก็ทางลูกค้าหรือว่าทางพนักงานก็จะได้มีความประทับใจในตัวลูกค้า
ครับ
แล้วก็ลูกค้าก็เป็นลูกค้าที่น่ารักด้วยนะคะ
ครับ
ถ้าถามนิดนึงค่ะ เซลล์ท่านไหนที่ดูแล
อ๋อ ก็คุณอลิซาเบธไงครับ
โอ้ขอบพระคุณมากเลยค่ะพี่
<laughs> ถ้ามาก็ติดต่อพี่อลิซาเบธได้อะครับที่
โอเคโอเค นิดนึงค่ะ มาท้ายสุดนี้ก็พี่จะถามความรู้สึกของทางน้องก๊อฟนะคะ
ครับ
พี่จะนับหนึ่งถึงสามนะคะ น้องก๊อฟจะกดไลค์ก็ได้ หรือว่าไม่กดไลค์ก็ได้นะคะ
ครับ
เป็นการที่ว่า ให้คะแนนหรือว่าให้ความประทับใจของทางโตโต้คาร์แม้กระทั่งตัวของพนักงานเอง
ครับ
ว่าบริการดีไหมหรือว่าประทับใจตรงไหน ถ้า ดีก็กดไลค์ถ้ายังไม่ยังไม่โอเค ก็ยังไม่ต้องกดไลค์ก็ได้นะคะ แล้วก็
ครับ
น้องก๊อฟจะให้พี่อลิซาเบธเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจได้หรือไม่นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าพี่ก๊อฟน้องก๊อฟสุดสวย จะให้พี่อลิซาเบธเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจได้หรือไม่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะเดี๋ยวมานับหนึ่งถึงสามกัน
ครับ
นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ นับสามค่ะ
ไลฟ์เลยครับ
โอ้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ เป็นลูกค้าที่น่ารักนะคะ
ครับ
ขอให้น้องก๊อฟมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขมากๆ แล้วก็ตอนนี้รายได้เยอะ ก็อยากให้ได้เยอะมากๆขึ้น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 ไปนะคะขอให้ร่ำรวยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
แล้วจะได้
ครับ
พาลูกค้าหรือว่ามาซื้อรถกับทางโตโต้คาร์อีกรอบหนึ่งนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับยินดีครับสวัสดีครับ